เก้าเยอะอยู่ ข้อนี้ ข้อนี้เขาบอกว่าไง เขาบอกว่าให้หาผลเฉลยทั่วไปก่อนให้หาผลเฉลยเฉพาะของสมการนี้เนาะ การหาผลเฉลยเฉพาะหาได้สองวิธีคือสมการแม่นตรงกับสมการเอกพันธ์เนาะ สมการแม่นตรงคือกำหนดค่า mx nx แล้วเอามา diff ดูว่า mx กับ nx diff แล้วได้ค่าเท่ากันไหม แต่ดูจากอันนี้แล้วอ่ะถ้าคิดง่ายๆเลยไอเนี้ยกำลังสี่ สมมติอันนี้ diff เทียบ y ได้สี่ y กำลังสามเนี่ยไอเนี้ย diff เทียบ x ยังไงได้ y กำลังสามไม่มันไม่มันไม่เท่ากันอยู่แล้วถ้า diff อ่ะใช่ไหม ดังนั้นวุฒิจะขอเลือกเป็นสมการวุฒิขอเลือกเป็นสมการเอกพันธ์เนาะก็คือกำหนด m x y เท่ากับ m x y คือตัวตัวแปรที่อยู่หน้า dx เนาะก็คือ สี่ x กำลังสี่บวก y กำลังสี่ ส่วน n ต่อไป n x y n x y ก็คือ ตัวแปรที่อยู่ด้านหน้า dy ก็คือ x y กำลังสาม ทีนี้ สมการเอกพันธ์ทำยังไงก็คือเราจะเป็น m แล้วก็ไอ้ไอ้ค่าตัว y กับหัวนี่จำชื่อไม่ได้แล้วนะแทนค่าตัวนี้เข้าไปตรงที่ x มันก็จะได้เป็น ตรงเนี้ยกำลังสี่ กำลังสี่บวกไอ้ตัวเนี้ย ผู้จำชื่อไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรนะกำลังสี่ แล้วทีเนี้ยเราก็จะดึงตัวเลือกออกมาคือดึงตัวเนี้ยกำลังสี่ออกมามันจะเหลือแค่ x กำลังสี่บวก y กำลังสี่ ซึ่งมันจะได้ออกมาซึ่งมันจะมีค่าเท่ากับตรงนี้กำลังสี่แล้วคูณกับ m x y นั่นเอง โอเคเนาะ ต่อไปอีกฝั่งหนึ่ง ก็ทำเหมือนกัน ก็คือแทนค่าไอ้ตัวเมื่อกี้เข้าไป ปึ๊บปึ๊บ y ก็จะเท่ากับ ตัวเนี้ย x ตัวเนี้ย y กำลังสามเนาะ มันก็ได้แล้วก็ดึงตัวโลกออกมาก็คือ ยกกำลังสี่เนาะแล้วก็ x y กำลังสาม แล้วก็ตรงนี้ก็คือ x กำลังสี่แล้วก็ n x y ทีนี้จะดูยังไงว่าเป็นสมการเอกพันธ์ก็คือดูว่าตัวที่ดึงออกมาเนี่ยเห็นไหมมันเท่ากันไหมทั้งสองข้าง ถ้ามันเท่ากันแสดงว่ามันเป็น ดังนั้น เป็น สมการ เอก พันธ์ มีดีกรีเท่ากับสี่มีดีกรี เท่ากับ สี่ดีกรีเท่ากับสี่ดูจากไหนดูจากตรงนี้ครับเห็นไหมดีกรีเท่ากับสี่ ต่อไปทำไง ต่อไปทำไงจ๊ะ ทำการเอกเอกพันธ์ทำไง จำได้ไหม ก็คือเราจะเปลี่ยนค่า y ให้ y เท่ากับ vx ให้ y ดิให้ y ไม่ใช่ให้ v ให้ y เท่ากับ vx แล้วก็ ดังนั้น dy ก็จะเท่ากับ v dx บวก x dv เรานำค่าที่ ที่เปลี่ยนไปแล้วไปแทนในสมการ สมการเดิมของเรามันคือ x กำลังสี่ บวก y กำลังสี่แล้วก็ d อะไรครับ dx เนาะ แล้วก็ตรงนี้ได้เป็น บวกใช่ไหมถ้ายังไม่ผิดบวกใช่บวก x y กำลังสาม dy เท่ากับศูนย์เนาะ เมื่อกี้เราบอกว่า y เท่ากับ vx เนาะก็จะเท่ากับ x กำลังสี่ บวก vx ทั้งหมดยกกำลังสี่ แล้วก็ dx ตรงนี้บวก x บวก x คูณกับ vx ทั้งหมดยกกำลังสามแล้วก็ dy ของเราก็เปลี่ยนไปเนาะ ทำไมมัน dy ของเราก็จะเป็น v dx บวก x dv แล้วก็เราก็กระจาย dx dy คูณกระจายเข้าไปเนาะตรงนี้ก็ได้เป็น x กำลังสี่ dx ตรงนี้ได้เป็นบวก vx v กำลังสี่ x กำลังสี่ dx ตัวนี้คูณกระจายเข้ามาตรงนี้แล้วก็กระจายเข้าไปตรงนี้ เนาะ ตัวแรกจะได้เป็น บวก v กำลังสี่ x กำลังสี่ ใช่ไหม ได้เป็น v กำลังสี่ x กำลังห้าดิ v กำลังสี่ x กำลังห้า ฝั่งนี้ล่ะ คูณกระจายเข้าไปก็ได้เป็นอะไรครับได้เป็น บวก v กำลังสาม แล้วก็ x ยกกำลัง ห้าเหมือนกัน ตรงนี้ได้ x ตรงนี้ x กำลังสี่ขอโทษผิด x กำลังสี่ x กำลังสี่แล้วก็เป็น dx เนาะ dx ตัวต่อไปคือ v กำลังสาม x กำลังห้า dv ทีนี้ตัวไหนที่เป็น dx เราจับให้มาอยู่ร่วมกันก็คือนี่ dx นี่ dx นี่ dx ทำไมปากกาหลุดบ่อยจัง นี่ dx ตรงนี้ dx เนาะจับมารวมกันก็คือได้เป็น x บวก v x กำลังสี่บวก v x กำลังสี่ ก็ได้เป็น d แล้วก็ dx ด้านนอกเนาะ ส่วน dv เราจะย้ายไปอีกฝั่งของเท่ากับก็คือได้เป็นลบ v กำลังสาม x กำลังห้า dv เนาะ ทีนี้เราก็จะดึงตัวร่วมออกก็คือดึง x กำลังสี่ออก ส่วนตัวนี้ก็ได้เป็น หนึ่งบวก v กำลังสี่ และขอบวกด้านในก่อนเนาะรีบไปนิดนึง มันมีสองข้อ บวกด้านในก่อนเนาะก็ได้เป็น x กำลังสี่ บวกสอง ทำไมปากกามันหลุดบ่อยจัง บวกสอง v กำลังสี่ x กำลังสี่ dx เนาะ ฝั่งนี้ก็ยังเหมือนเดิมไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน x กำลังห้า dv เนาะต่อไปเราดึงตัวร่วม ดึง x ออก x กำลังสี่เหลือหนึ่งบวกสอง v กำลังสี่ dx เท่ากับ ลบ v กำลังสาม x กำลังห้า dv แล้วก็ทำไงต่อดี ก็คือย้ายค่า v กับค่า x ให้ไปอยู่ฝั่งเดียวกันเนาะ โดยเห็นว่า dx อยู่ฝั่งนี้ก็แน่นอนเลยเราต้องย้าย x กำลังห้านี่มาหาแน่นอน ส่วน dv อยู่ฝั่งนี้เราก็ต้องย้าย v ไปหาโอเคเนาะ มันก็จะได้เป็น x กำลังสี่อู้ปากกาลุกโดยแค่ x กำลังสี่ส่วน x กำลังห้า dx ก็เท่ากับ ลบ v กำลังสามส่วน หนึ่งบวกสอง v กำลังสี่เนาะ dv ต่อไปตัดชับชับด้านบนตัดเหลืออะไรครับ ก็จะเหลือแค่ หนึ่งส่วน x เนาะ dx แล้วก็ take integrate เลย ฝั่งนี้ก็ take integrate ไปเหมือนกันเพราะมันตัดอะไรไม่ได้เนาะ integrate v กำลังสามส่วน หนึ่งบวกสอง v ยกกำลังสี่ dv เนาะ ทีนี้ด้านด้านซ้าย integrate ได้ก็คือ ln f x เนาะบวก c ไปเลย อีกฝั่งหนึ่ง integrate ได้ไหม integrate ไม่ได้เนาะเราใช้สมบัติ differential ก็คือ ตบ v กำลังสามไว้ด้านหลังก็จะได้เป็น หนึ่งส่วน หนึ่งบวกสอง v กำลังสี่ d v กำลังสี่ส่วน สี่ คำว่าใช้สมบัติ differential ก็คือ integrate ตัวนี้แล้วไปอยู่ด้านหลัง d โอเคนะ ทีนี้เราเห็นว่าเออเนี่ย v กำลังสี่กับ v กำลังสี่ integrate ได้แล้ว มันจะได้เป็น ln f x บวก c เท่ากับเราดึงหนึ่งส่วนสี่ออกมาเนาะหนึ่งส่วนสี่ integrate ตัวนี้ มันก็คล้ายๆ integrate u du เนาะ ก็คือจะได้เป็น ก็คือ integrate หนึ่งส่วน u แหละก็คือได้เป็นลบ ln f หนึ่งบวกสอง v กำลังสี่ แต่ทีเนี้ยหน้า v มันมีเลขสองอยู่เราต้องหารสองออก เนาะเพราะมันเป็นสมบัติเชิงเส้น ก็คือหารสองออก ดังนั้นคำตอบสุดท้ายของเราคือ ln f(x) บวก c เท่ากับ ลบ ln f หนึ่งบวกสอง v กำลังสี่ ส่วนแปดนั่นเอง เสร็จเท่านี้ ทำไมปากกาเส้นมันขาดบ่อยจัง อ่า อืม ส่วนแปดนั่นเองเสร็จแล้ว หรือจะสรุปคำตอบอีกครั้งก็ได้ว่า ผลเฉลย ผลเฉลยแล้วนะ ขอดูโจทย์ก่อนผลเฉลยเฉพาะของสมการคือ ผลเฉลย เฉพาะ ของ สมการ คือ ln f x บวก c เท่ากับ ลบ ln f หนึ่งบวกสอง v กำลังสี่ส่วนแปดนั่นเองครับผมจบแล้ว ตรงนี้มีใครใครมีใครไม่เข้าใจตรงไหนไหมข้อนี้ ถ้าจอค้างอ่ะ เออนะ โอเคมีใครไม่เข้าใจตรงไหนไหมข้อนี้ มันจะเยอะนิดนึงนะอ๋อยังไม่จบยังไม่จบขอโทษขอโทษขอโทษยังไม่จบยังไม่จบ
พูดแล้ว y เท่ากับหนึ่งคืออะไรวะ
ใช่ใช่ใช่ยังไม่จบยังไม่จบ
โอเค
เราต้องไปหาค่า c อีก เพราะว่าเขากำหนดว่า y ของเราอ่ะ เมื่อกี้ลืมลืมค่า y ไปเลย y ของเราอ่ะมันเท่ากับ y หนึ่งของเราเท่ากับศูนย์ถูกไหมแสดงว่า x เท่ากับหนึ่งและ y จะต้องเท่ากับศูนย์ถูกไหมตามเงื่อนไข ทีนี้การหาค่า y การหาค่า c หายังไงก็คือเอาสมการนี้มาคิด ก็คือหาจากสมการ ln f x บวก c เท่ากับ ลบ ln f หนึ่งบวกสอง v กำลังสี่เอาอีกแล้วกูลืม นิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงคือตรงนี้ยังสรุปอย่างนี้ไม่ได้เนาะยังสรุปอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่า เพราะว่าอะไรยังสรุปไม่ได้เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยน v ให้อยู่ในรูปของ y ให้อยู่ในรูปของ yx ก่อนตรงนี้ก็จะเขียนใหม่ได้เป็น ln อุ้ยปากกาไม่ติด ln f x บวก c จะเท่ากับลบ ln เมื่อกี้ y ของเราคือ vx ถูกไหมแสดงว่า v เฉยๆมันจะเป็น v เฉยๆของเราก็จะเป็นอะไรเอ่ยก็จะเป็น y ส่วน x นั่นเอง โอเคนะเปลี่ยน v ให้เป็น y กับ x ก่อน หนึ่งสี่ใส่ f แล้วก็หารด้วย อ่ะ y ของเราก็คือก็เป็นตรงนี้เนาะ ทีเนี้ยไอเนี้ยคือตรงนี้เนาะตรงนี้เดี๋ยวสรุปสรุปคำตอบใหม่ ทีเนี้ยเราก็เอาสมการตรงเนี้ยตรงเนี้ยไปคิดเนาะไปคิดหาค่าหาค่า c ออกมาจากอะไร จากเงื่อนไขที่กำหนดที่บอกว่า y ที่บอกว่า y หนึ่งอ่ะเท่ากับศูนย์ ใส่ f ส่วน แปดเนาะ ทีเนี้ยเราก็แทนเข้าไปเลย x ของเราคือหนึ่งเนาะก็คือ ln หนึ่งบวก c ก็เท่ากับ ลบ ln หนึ่งบวกสอง ศูนย์ส่วน หนึ่งกำลังสี่ แล้วก็หารแปด ฝั่งนี้ ln หนึ่งก็ได้ศูนย์เนาะก็เหลือ c เฉยๆ ฝั่งนี้ล่ะ ลบ ln หนึ่ง บวกศูนย์ ก็จะได้เท่ากับ ลบแล้วก็หารแปดเนาะ ก็คือจะได้เป็น ln หนึ่ง หารแปด ซึ่ง ln หนึ่งมีค่าเท่ากับศูนย์ดังนั้น c ของเราสุดท้ายแล้วจะมีค่าเท่ากับศูนย์โอเคไหม ดังนั้นเวลาเราสรุปคำตอบก็คือเราตัดค่า c ออกทิ้งออกไปเลย เพราะ c ของเราเท่ากับศูนย์ไงเท่ากับ ลบ ln ปากกา ปากกาเริ่มไปก็ ln หนึ่ง บวก บวกสอง y x y x ยกกำลังสี่ ใส่ f แล้วก็ แล้วก็หารแปด เนี่ยคือคำตอบสุดท้ายเสร็จแล้ว ตรงนี้มีใครไม่เข้าใจตรงไหนไหม มีใครไม่เข้าใจไหนไหม มีใครจดอยู่ไหม โอเคไม่มีใครจดนะ
มีใครยังอยู่อีกบ้าง